ตำนานป๊อกป๊อกครืด ตำนานสยองขวัญของมหาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ที่เล่าสืบต่อกันมานานแสนนาน เรื่องเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง มีรูมเมทคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน เขานั้นสนิทกันมาก แล้วมีอยู่คืนหนึ่งเนี่ยเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยป่วยไม่สบาย มีอาการแบบมีไข้ขึ้นสูง เพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยจึงอาสาที่จะดูแล โดยให้เพื่อนของเธอเนี่ยได้กินยาแล้วก็นอนหลับไป แล้วตัวของเธอเนี่ยก็ได้ไปอาสาซื้อข้าวต้มข้างนอกให้เพื่อน แล้วเพื่อนคนที่ไม่สบายเนี่ยเขาก็ได้กินยาแล้วก็หลับไปใช่ไหมทุกคน แต่ด้วยกลางดึกเนี่ยเขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังว่า ป๊อกป๊อกครืด ป๊อกป๊อกครืด เขาเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็รีบไปเปิดประตูดูว่ามันมีอะไรอยู่ เพราะว่ามันมีเสียงเคาะประตูด้วยทุกคน แต่พอเปิดออกไปกลับไม่เจออะไรเลย เจอแค่ถุงข้าวต้มที่แขวนไว้หน้าประตู แล้วเธอนั้นก็ได้พบว่าเพื่อนของเธอที่ออกไปซื้อข้าวต้มเนี่ยก็ยังไม่กลับมาสักที จนพอตอนเช้าเธอได้รีบออกไปตามหาเพื่อนของเธอ แต่แล้วก็ต้องพบกับความตกใจสุดขีด เมื่อเธอนั้นได้รู้ว่าเพื่อนของเธอนั้นได้กลายเป็น เขานั้นได้ถูกคอตกแล้วก็ทิ้งไว้ที่ข้างทาง ด้วยวิญญาณของเพื่อนเธอนั้นที่ยังคงเป็นห่วงเธออยู่ ก็ได้เอาข้าวต้มมาให้ด้วยสภาพที่แขนขาหัก แล้วก็น่าจะใช้ปากคาบข้าวถุงข้าวต้มนั้นไว้ ใช้คางนั้นกระแทกบันไดแล้วก็ลากตัวเองขึ้นมาด้วยในสภาพที่แขนขาหักนั่นเอง เขาได้พยายามเอาข้าวต้มขึ้นมาให้เพื่อนรักจนสำเร็จ ใครอยากฝันดีกดหัวใจกดติดตามพร้อมพิมพ์ว่าเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมง บายบาย เจอกัน